ต่อจากตอนที่แล้ว โอเค ฉันเข้าใจแล้วว่าถ้าเราจะเป็นเพื่อนกันต้องทำยังไง เอาล่ะ วันนี้จะเต็มไปด้วยสาวๆไอ้ ผิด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  cut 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 เพื่อน cut cut เอาล่ะ วันนี้ จะเต็มไปด้วยความสุขและความเป็นเพื่อน ไป let's go ว่าแต่เดี๋ยวพูด ว่าแต่ฉันเป็นหัวหน้ากองทัพได้หรือเปล่าอ่ะ ได้สิ มาเลย วี ตึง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  ตึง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  พบศพอยู่ที่ห้องอะไรก็ไม่รู้ มาด่วนเลย ตึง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 เอาวงอ่ะตึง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  go บุกทะลวงกองทัพ เออ โอ้ บีระบอลสกราจับปา ไปฉันเปิดก่อนแล้วกันนะ What the fuck? What is he doing, man? นี่บอกว่าจะเปิดก่อนแต่นี่นายฆ่าสักสองตัวไปเลยนะ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะแล้วมันก็จะทำให้เราสู้ไง เออจริงว่ะ โอ้ ทำไมช่วงนี้มันกระจอกจังเลยอ่ะ สงสัยน่าจะคงได้รับชัยชนะแล้วล่ะ ทำไมสงครามมันจบไวจังอะ เพราะว่าเราฆ่าหมดแล้ว ดูสิ แล้วว่าเราน่าจะชนะแล้วนะ ใช่ แล้วว่าเรากลับมาใช้ชีวิต ปกติดีกว่า ตื้อตื้อตื้อ การใช้ชีวิตปกตินี่มันดีจริงๆเลย มาตามฉันมา ตื้อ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  ตื้อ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  เราจะได้ กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมสักที เฮ้ยหยุดก่อนดิ เอ๊ะอะไรอ่ะ เอาเงินมาซะดีๆถ้าไม่อยากโดนไม้เบสบอลกู ยืนเรียงกัน3ตัวเดี๋ยวมันมี3ตัวมันมี2ตัวไม่ใช่เหรอเพิ่มตัวประกอบมาตัวหนึ่งดิเฮ้ย ไอ้ผู้กำกับมึงเพิ่มตัวประกอบมาอีกตัวหนึ่งดิ แค่นั้นยังไม่พออีกเหรอ โอเคโอเคมาตัวประกอบมา ตีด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 ี ถ้าไม่อยากกินไม้เบสบอลค่ะไอเดียพูดผิด วางสปาต้าลงถ้าไม่อยากกินไม้เบสบอลค่ะยืนเรียงกัน3ตัวแบบเนี้ย เอาไม้เบสบอลฟาดแกแบบทิกแท็กโทเลยเฟ้ย มึงอยากตายหรือไง ทำไมหมัดมึงเบาจังวะเจอพลัง แท้จริงเอา แค่ ชุกแรงฆ่าไม่ได้หรอกไอ้กระจอก ตีบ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  ตีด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 ี On fuck you little jam. ติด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  ตีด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 ี Fuck you. ตีดีดี ตีดีดี มันหัวมันเด้งยังวะ เฮ้ยผู้กำกับมึงเอาโซนิกมาทำไมวะ เอาไม่โดนอีกเวรกรรมเอามึงเอาศพนี่ไปเลย ผู้กำกับแตกสลาย ไปพวกเรา ไป ตืด เฮ้ยมาเจอเรื่องวุ่นๆมาตลอดเลย นั่นใครอ่ะเพื่อนคนที่สองสมชัยไม่ใช่สมศักดิ์ เอาไว้เอาสมศักดิ์มาอีกคนนึงเฉยเลย มันเป็นฝาแฝด เอ๊ะนั่นใครอ่ะ ติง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 ผมคือขอทานครับเจเลผมคือประธานบริษัทตื้อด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 ื้อหุบปากไปซะ อุ้ย ตืด สวัสดีพวกนายฉันชื่อสมชายน่ะ สมชาย ตรงข้ามกับสมศักดิ์ ตื้อดื้อนี่นายเป็นฝาแฝดกับฉันหรือไงเนี่ย อ๋อแล้วนายชื่ออะไร สมศักดิ์ ปิดบ้าอะไรของมึงวะ เอาต่อยกันเหรอเอาจะเอาโอ้โหพลังของมันนี่ช่างล้นเหลือ ตีดีดีตี เก้าอี้ผู้กำกับ ทำไมเก้าอี้ผู้กำกับยังรออยู่ ไปไกลๆนะ ไอ้ผู้กำกับเวร โอ้ ขอโทษสตีฟขอโทษ เพื่อกินตีนนายก็เหม็นเหมือนกันนะเนี่ย ฉันชื่อสมชายน่ะ สมชายเหรอสวัสดีสมชาย แล้ว นายมีเพื่อนอีกไหม ฉันมีเพื่อนเปิ้ลน่ะ ตื้อดื้อดื้อ คบเฟน วู้ฮู้เจอแล้วเฮ้ยแสดงว่าพวกเราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้แล้วสินะ ตื้อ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  นี่แยกทีมกันแยกทีมกัน นี่ ผมกินกับเมลอนเปลือกมันแข็ง ส่วนไอ้สองตัวนี้ ต้องเป็นเพื่อนกัน เย้ผมจะเป็นเพื่อนทุกคนนะฮะ ผมชื่อป้นครับ ว่าแต่คุณมีพลังอะไรเหรอครับ ฉันเหรอฉันมีพลังอีเลเว่นน่ะ โอ้ไม่ใช่ฉันล้อเล่นน่ะ ฉันมีพลังอมตะน่ะ อีกอมตะออกไปจากหมู่บ้านฉันจะเกลียดอมตะล้อเล่นโอ้อะไรแม่งก็ล้อเล่นไปหมด เอาอันนี้มันจะจูบกันเลยไงมันจะจูบกันแล้วเอาพวกเราเชียร์ ตีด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 ีอ่ะจูบกันจริง อยากจูบกันเป็นแฟนกัน ส่วนอันเนี้ยจูบเท้าฉันไป อุ้ยอุ้ยเล่นมุกอะไรเขาน่ารักจะตายเขาเสียงเขาดิ เสียงเขาสิคนพากย์ต้องลงทุนต้องลงทุนพากย์เสียงโอ้ลิ้นกู ลิ้นฉัน นั่นอะไรอ่ะ อะไรเหรอมีอะไรเหรอเปิ้ล ผมเห็น รอยแยกของเปลือกโลก อีกไม่นานโลกนี้จะแตก อะไรนะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน น่าจะไม่ใช่ตอนนี้นี่ นายรู้อะไรด้วยเหรอ เดโมกอร์กอน เดโมกอร์กอน ไม่ใช่เดโมกอร์กอนแล้วคนละเรื่องคนละเรื่อง The Face The Face เอาชื่อใหม่ดีกว่า The เอาชื่อเดโมกอร์กอนนั่นแหละ ไม่จริง เดโมกอร์กอน มันไม่ใช่ตอนนี้ เดโมกอร์กอนคือใคร เดโมกอร์กอน มันคือสัตว์ประหลาดต่างดาว ตัวหนึ่งที่พยายามจะยึดครองโลกนี้ ผมรู้นะ เดโมกอร์กอนคือสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มาจากต่างดาวที่ชื่อว่าเดโมกอร์กอน มีสายพันธุ์อยู่สองสายพันธุ์คือเดโมกอร์กอนกับเดโมด็อก และอีกสายพันธุ์หนึ่งจะเป็นชื่อว่าเดโมเรนโบว์ก็อด เดโมเรนโบว์ก็อด เดโมเรนโบว์ก็อดจะเป็นสายพันธุ์หนึ่งที่หาได้ยาก จะเป็นสายพันธุ์หนึ่งอย่างที่จะครองโลกนี้ โอเคนะฮะ 10 วินะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอคลิปหน้าครับ เดี๋ยวมาต่อกันฮะ